ปุ้ยรู้จักกับหมู่บ้านราชธานีอโศกตั้งแต่เรียนชั้นมัธยมค่ะ หมู่บ้านนี้ยังคงรักษาเรือไทยขนาดยักษ์นี้เอาไว้ตามที่ต่างๆในหมู่บ้าน มีทั้งเรือที่ยังรอคอยการซ่อมแซม และเรือที่ถูกเติมแต่งจนกลายเป็นที่อยู่อาศัย โดยมีโครงการอนุรักษ์เรือไทย คอยกำกับดูแลเรือเหล่านี้ไว้กว่า ห้าสิบสอง ลำค่ะ
ทีนี้พ่อท่านก็ มี ความดำริ ที่จะเอาเรือมาไว้ให้อนุชนรุ่นหลังได้ดู เพราะว่าเรือแต่ละลำเนี่ย มันต้องใช้ไม้ ที่มีอายุมาก อย่างน้อยก็เป็นร้อยปีขึ้นไป ทีนี้เมื่อ ตั้งใจเอามาอนุรักษ์ก็ เอามาทำที่อยู่อาศัยด้วย
พวกเราขอร้องนะอย่าไปตอบโต้อย่าไปตอบโต้ อย่าไปขว้างอะไรใส่เขาอย่าไปตอบโต้อย่าไปตอบโต้ขอร้องพวกเรา
โดยไม่เป็นที่แน่ชัดว่ามาจากทิศทางใด ทำให้ตำรวจได้รับบาดเจ็บสี่นาย
นะระมัดระวังตัวเล็กน้อย เสียงดังมาก เสียงโอ้โห อะ เสียงดังมากตำรวจ เออตำรวจแย่ช่วยกันนะตอนนี้เอาเอาเตียง ไม่เป็นไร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 เอาเตียงเอาเตียงไปไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องไม่เป็นไร เออเอาเอาเอาเร็วเอาเตียงด้วยเอาพยาบาลไปช่วยกันเร็ว
พ่อครูได้กล่าวถึงการชุมนุมของกปปส.ครั้งนี้ว่า เป็นการชุมนุมที่วิเศษ วิสุทธิ์ วิสิทธิ์ ถูกต้องตามรัฐธรรมนูญและหลักสากล เป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก มีจำนวนคนเข้าร่วมหลายล้านคน ทำลายทุกสถิติการชุมนุม และยาวนานถึง สองร้อยเก้าสิบสอง วัน สำหรับกปท.และ สองร้อยแปดสิบเก้า วัน สำหรับกองทัพธรรม สิ่งเหล่านี้เป็นธรรมฤทธิ์ที่พ่อครูสมณโพธิรักษ์ได้อบรมฝึกฝนให้แก่ชาวอโศก มีความเข้มแข็งทางจิตวิญญาณ มากพอที่จะออกไปทำงานการเมืองข้างถนน ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นเวลายาวนานถึง เก้า ปี
คร่ำทรมาน ปานไหน
งานที่ยากและท้าทายความสามารถของมนุษย์มากที่สุดคือ งานกอบกู้พระพุทธศาสนา ถึงแม้เมืองไทยจะเป็นเมืองพุทธ แต่ความแตกต่างทางความเชื่อ และการปฏิบัติตนให้สอดคล้องกับหลักคำสอนของพระพุทธเจ้านั้น มีความผิดเพี้ยนไปจากเดิมอย่างมาก จนหากจะมีใครสักคน เป็นผู้นำหมู่กลุ่ม หันมาปฏิบัติในทางที่ถูกต้อง ก็จะเป็นการสวนกระแส และถูกกล่าวหาว่า ทำลายพระพุทธศาสนาทันที
พระโพธิลักษณ์ยังได้บ่อนทำลายพระพุทธศาสนาด้วยวิธีการต่างๆอีกหลายประการ ผลของการพิจารณาคณะทำงานด้านกฎหมาย หลักฐานต่างๆสรุปได้ว่าการที่พระโพธิลักษณ์ตั้งตัวเป็นพระอุปัชฌายะ ออกระเบียบวางกฎเกณฑ์ปกครองหมู่คณะโดยพลการก็ดี ประพฤติปฏิบัติบิดเบือนขนบธรรมเนียมหรือวัตรปฏิบัติสำหรับพระภิกษุฝ่ายเถรวาทในประเทศไทยก็ดี ย่อมกระทำมิได้ เพราะพระภิกษุสงฆ์ฝ่ายเถรวาทในประเทศไทย นอกจากจะต้องประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยแล้วยังต้องปฏิบัติตามรัฐธรรมนูญแห่งพระราชอาณาจักรไทยพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้า
กระผมจึงขอถามต่อไปว่า ขณะนี้ ท่านเป็นคฤหัสถ์ ใช่หรือไม่ครับกับผม ก็ไม่ขอตอบใดๆ ท่านไม่ขอตอบใดๆครับก็จบกัน
การมีชีวิตอยู่เพื่อทำประโยชน์ให้กับผู้อื่น จึงเป็นงานของพระโพธิสัตว์อย่างแท้จริง พ่อครู มีคำสอนให้กับชาวอโศกทุกคนในเรื่องความมักน้อยเสียสละไม่สะสม วิถีชีวิตของชาวชุมชนคนมีศีล และสิ่งก่อสร้างต่างๆเพื่อดึงดูดใจให้คนมาวัด และจดจำได้ถึงพุทธสถานต่างๆของชาวอโศก ตลอดจนคำสอนของพระโพธิสัตว์ ซึ่งมีทั้งรูปธรรม และนามธรรม ที่ท่านฝากไว้ในแผ่นดินของชาวอโศกทุกแห่ง จึงเป็นสถานที่เรียนรู้ของคนที่สนใจพระพุทธศาสนาที่เป็นแนวโลกุตระ เพราะในท้ายที่สุดแล้ว ก็มาจบลงตรงคำว่าให้ ซึ่งเป็นคำสอนที่ท่านได้ฝากไว้กับชาวอโศกทุกคน ท่านได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ไว้ให้แก่โลก นั่นคือ การกอบกู้ และวางรากฐานพระพุทธศาสนา ให้ดำรงอยู่สืบไปตราบนานเท่านาน